สวัสดีครับผม ผมพี่เสือแดนใต้นะผมนะ วันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆ ของวัวคู่เอกต่อเช้าสนามเสาธงมาฝากนะผมนะ คู่นี้ชนกัน 1 กิโล 2 ขีดนะผมนะ น่าแลสุดๆ ครับผมต่อเช้าคู่นี้นะ เป็นการชนกันระหว่างดุกด้างเจ้าพายุนะผมนะ หรือว่าปลาบึกนะผมนะ ชนกับลังสาดงามเจ้าปัญญาเพชรมีชัย หรือว่าไอ้วงนะผมนะ ใครอีเล่นวัวนะครับ มีสดให้ใส เปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ กดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกพี่เสือ เดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆ ของทั้งสองตัวกันครับผม ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะ ตัวนี้ชื่อว่าปลาบึกนะผมนะ ตัวนี้ชนมาแล้วห้าหกหนนะผมนะ เคยแพ้แต่กลับมาชนะแล้วนะผมนะ ตัวนี้ชนประเภทเหนียวแน่น ทุบทอข้างหนักนะผมนะ ขัดเข่าข่มหัวใส่ปางสวยๆ นะผมนะ ทอนับนกเหลี่ยมดี ฝีมือกระดูกดีครับผม ตัวนี้รอชมครับผม ใครเล่นวัวต่อเช้านะผมนะ มีสดให้ใส เปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ กดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกพี่เสือ เราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะ ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้ชื่อว่าไอ้วงนะผมนะ ตัวนี้ชนมาแล้วสามหนนะผมนะ ล่าสุดชนะเสาธงนะผมนะ ชนะดีมากครับผม ล่าสุดนะ ชนะมาแบบสุดเบอร์เลยครับผม ไอ้วงตัวนี้นะผมนะ ชนประเภทเรื่อยๆ ชนอยู่บนฉลาดนะผมนะ ทำนวลๆ แล้วหวนทอหยาบๆ นะผมนะ เลี้ยวมัดขวัดทอ มัดทอแข็งแรงแข็งแกร่งนะ ล็อกคอเหนียวหนึบครับผมตัวนี้นะ ลักทอข้างหนักมากๆ นะผมนะ ล่าสุดชนะมาแบบทอนอกนะผมนะ ชนะมาดีสุดๆ นะผมนะ ล่าสุดนะ รอชมหรอยเด็ดขาด ใครเล่นวัวนะผมนะ มีสดให้ใส เปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ กดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกพี่เสือ แล้วกดตรงนี้ได้เลยครับผม ที่พี่เสือชี้นิ้วอยู่ตอนนี้ หรือว่าที่ท่านเห็นที่วงสีแดงอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะ ท่านกดเข้าไปได้เลยนะผมนะ ที่นี่เรื่องต่างชัดเจนแน่นอนครับผม ใครเล่นวัวกดเข้าไปได้เลยครับผม กดเข้าไปแล้วของแท้ต้องพี่เสือแดนใต้เท่านั้นนะครับ คู่นี้พี่ๆ เพื่อนๆ ชอบตัวไหนกันมั่งครับผม ชอบปลาบึกกด 1 มาทีครับผม ชอบไอ้วงกด 2 มาทีครับผม